สวัสดีครับผู้ติดตามทุกท่านนะครับคลิปนี้นะครับผมจะมาพูดถึงนะครับ บุญไม่สมบวชหรือว่าไม่มีบุญในการบวชนะครับทุกท่านเคยได้ยินคำนี้ไหมครับก็คือว่าที่ผมพูดเมื่อกี้นะครับก็คือว่าบุญไม่สมบวชนะครับนั่นคือภาคอีสานเขาจะใช้คำพูดแบบนี้บุญไม่สมบวชบุญบ่สมบวช หรือว่าไม่มีบุญที่จะบวชเป็นพระนะครับประมาณนี้นะครับคือผมมีเรื่องเล่าที่ครูบาอาจารย์ของผมนะครับคือครั้งหนึ่งเนี่ยผม ได้ไป ประสบพบเจอแล้วก็ไป ได้ยินนะครับได้ยินในคำที่ครูบาอาจารย์เคยสอนเอาไว้นะครับ ถ้าพูดถึงปัจจุบันเนี่ยนะครับ คนทุกคนเนี่ยนะครับก็จะมองว่าการบวชเนี่ยนะครับ มันเป็นสิ่งที่ ทุกคนนะครับชายไทยนะครับที่จะต้องบวชทดแทนบุญคุณพ่อแม่เมื่อถึงวาระนะครับ หรือที่เราเรียกว่าบวชก่อนเบียดนั่นเองหรือ เรียกว่าบวชทดแทนบุญคุณพ่อแม่นะครับก็ สิ่งต่างๆหรือคำพูดเหล่านี้นะครับทุกคนจะได้ยินนะครับรวมถึงพิธีกรรมนะครับก่อนที่จะมาบวชนี่จะต้องโกนหัวเป็นนาคนะครับก่อนที่จะเป็นนาคก็จะต้องไปอยู่ที่วัดนะครับเพื่อไป ท่องหนังสือนะหรือว่าท่องบทสวดนะครับอย่างตามบ้านนงบ้านนอกนี่ก็จะเห็นนะก็ยังมีทำกันแบบนั้นอยู่ก็คือว่าจะต้องไปอยู่วัดก่อนนะครับ15 วันหรือ1 เดือนนะครับเพื่อที่จะให้ไปเรียนรู้นะครับว่ากิจของสงฆ์เนี่ยจะต้องทำอะไรบ้างแต่ละวันเอาตั้งแต่ตื่นเช้ามาเนี่ยต้องไปกวาดลานวิหารเจดีย์หรือว่าไปช่วยพระ ทำความสะอาดรวมถึงเดินตามพระไปบิณฑบาตนะครับแล้วก็ บางที่นะครับต้องนุ่งขาวห่มขาวถือศีลแปดเลยนะครับ ใส่ชุดขาวประมาณนี้นะครับก็ถือศีลแปดเลยนะ ที่ผมจะพูดถึงเนี่ย <coughs> ทีนี้นะครับทุกคนเนี่ย คือจะเจอนะครับพอเวลาถึงปุ๊บเวลา โกนหัวนาคเนี่ยคือบวชนาคเขาเรียกบวชนาคใช่ไหมครับและทีนี้ก็จะแห่ รอบหมู่บ้านแล้วก็พอตกกลางคืนมาก็จะมีมหรสพกลายเป็นงานรื่นเริงกลายเป็นงานสนุกสนานนะครับแน่นอนงานพวกนี้เป็นงานมงคลนะครับ ทุกคนก็จะ ประสบความสำเร็จนะครับทั้งญาตินี่ก็ปิติยินดีนะครับเพื่อนฝูงนี่ก็มาร่วมยินดีมากินลงกินเหล้าแล้วก็เปิดเพลงร้องคาราโอเกะกันหรือว่า ใครที่มีเงินหน่อยก็จ้างวงดนตรีมานะครับปิดร้านอาหารเลี้ยงหรือว่าไปจ้างวงดนตรีดังๆนะครับอย่างศิลปินดังๆเนี่ยมา ร้องเพลงหรือว่ามาแสดง ดนตรีนะครับให้กับผู้ที่มาร่วมงานนะครับได้มีความสุขรื่นเริงนะครับ แต่ทุกคนคงลืมไปแล้วนะครับว่าการบวชเนี่ยนะครับ อันนี้ผมต้องมาพูดก่อนว่าผมไม่ได้มา เบี่ยงเบนหรือว่ามาพูดให้ร้ายหรือว่ามาพูดแบบเอาซะดูไม่ดีเลยไม่ใช่นะครับก็คือว่าที่ทุกคนลืมไปแล้วก็คือว่า มันมีคนบางคนนะครับที่บุญไม่สมบวชหรือว่าบุญนะครับ ไม่มีบุญในการบวชประมาณนี้นะครับ มันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าคนประเภทนี้ไม่มีบุญในการบวชนะครับคืออย่างนี้ครับผม ครูบาอาจารย์ของผมเนี่ยเคยเล่าให้ฟังนะครับเรื่องนี้มันเกิดขึ้นจริงนะครับมันมีอยู่จริงบนผืนแผ่นดินไทยนี่แหละนะครับในปีพ.ศ. ปัจจุบันเรานี่นะครับเมื่อ20 กว่าปีที่แล้วนะครับเรื่องมันเกิดขึ้นนะครับ มีอยู่2เรื่องนะครับเหตุการณ์นะครับ2เหตุการณ์หรือว่า2เรื่องที่ผมจะพูดถึงเนี่ยนะครับคือ1นะครับ อยู่วัดแห่งหนึ่งที่ภาคอีสานนะครับครูบาอาจารย์ของผมเคยไปนะครับพอเวลาออกพรรษาเนี่ยท่านก็จะจาริกไปนะครับเพื่อเข้าปริวาสกรรมนะครับปริวาสกรรมในที่ต่างๆในช่วงที่หมด ห่วงในการเข้าปริวาสกรรมท่านก็จะไป ถือว่าเป็นการไปเที่ยวไปในตัวไปดูวัดทางภาคอีสานประเพณีทางภาคอีสานว่าการเป็นอยู่เป็นยังไงการใช้ชีวิตเป็นยังไงนะครับ ก็ไปตาม เส้นทางของท่านนะครับเส้นทางของพระนะครับก็คือว่าสนุกแบบพระกับสนุกแบบโยมนะครับเที่ยวแบบพระกับเที่ยวแบบโยมมันจะไม่เหมือนกันอันนี้ก็คือต้องชี้แจงให้เข้าใจก่อนนะครับ ก็ไปเจอ วัดแห่งหนึ่งนะครับ อยู่ภาคอีสานผมก็จำชื่อวัดนั้นไม่ได้นะครับก็เป็นคนที่มีเงินเหมือนกันนะครับก็เอาลูกมาบวชนะครับ มาบวชแล้วก็มาปรึกษาอุปัชฌาย์ที่วัดนะครับว่าจะต้องทำยังไงในวันบวชนะก็เหมือนกับงานบวชทั่วไปนะครับก็วันบวชทั่วไปก็ไม่มีอะไรนะครับก็ปกตินะครับ แต่พอถึงวันนั้นนะครับวันที่ จะนำนาคเข้าโบสถ์นะครับก็แห่นะครับแห่รอบหมู่บ้านอะไรปกติเลยตามที่ท่านผู้ชมเคยเห็นนะครับก็ไม่มีอะไรผิดปกตินะครับ ผมอยากจะแวะสักนิดหนึ่งก็คือว่าการแห่นาคเนี่ยนะครับที่เราโหฮิโหฮิโหฮิวกันเนี่ยตาม ที่เราเห็นเนี่ยนะครับการแห่นาคในตามครูบาอาจารย์ผมเนี่ยที่ได้สอนผมเอาไว้ก็คือการประจานนะครับการประจานหรือว่าการเป่าประกาศบอกนะครับว่า นาคคนนี้นะครับมีหนี้มีสินกับใครหรือเปล่านะครับนั่นคือการเอาไปแห่นาคนะครับแต่คน ผมไม่รู้ว่า รู้หรือเปล่าว่าในสิ่งที่เราไปแห่นาคนั้นหรือเรารู้แค่ว่าเราสนุก หรือว่าเราสนุกไปด้วยแต่เราเบื้องลึกเบื้องหลังจริงๆถือท่าแท้จริงๆของการแห่นาคเนี่ยก็คือการเอาไปประจานรู้หรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจเพราะผมก็ไม่ได้มาพาดพิงสำหรับใครที่รู้อยู่แล้วก็ถือว่าเป็นการทบทวนสำหรับใครที่ไม่รู้เนี่ยก็ถือว่าเป็นการเรียนรู้ไปในตัวจากคลิปของผมแล้วกันนะครับก็คือเป็นการเอาไปประจานนะครับ เป็นการเป่าประกาศร้องว่าคนคนนี้นะครับจะบวชแล้วนะประมาณนี้มีหนี้มีสินนะครับมีเรื่องมีคดีความอะไรกับใครหรือเปล่าก็รีบให้มาชำระนะเพราะว่าเขาจะไปบวชแล้วนะครับเขาจะบวชแล้วนะหรือถ้าใครอยากจะยกโทษให้นะครับอะไรยกหนี้ให้นะก็ มาบอกหรือว่าตั้งจิตอธิษฐานเอานะครับก็คือหนี้ที่คุณยืมของฉันไปแล้วไม่เคยคืนเลยเอาฉันยกให้แล้วกันนะครับเพื่อท่านจะได้ไม่มีบาปมีเวรต่อกันนะยกโทษก็ต้องยกโทษให้จริงอโหสิก็อโหสิให้จริงนะครับนั่นคือการเอานาคไปแห่ประจานรอบหมู่บ้านนั่นคือท่าแท้ของการแห่นาคของจริงนะครับไอ้ที่ลำเซิงหรือว่าฟ้อนลำเต้นกันตามถนนเวลาแห่นาคอันนั้นก็ค่อยว่ากันอีกเรื่องหนึ่งคนละอย่างไม่ได้ว่านะครับไม่ได้ว่าแต่ผมมาพูดถึงว่าไอ้การไปแห่นาคโดยแท้คือว่าของจริงเนี่ย ตื้นลึกหนาบางมันเป็นแบบนี้นั่นเองคือเอานาคไปประจานนะครับเพื่อที่จะให้คนที่เป็นเจ้าหนี้นะครับได้รู้ว่าสิ่งที่ นาคคนนี้เคยไปทำมาทำอะไรมารู้รวมถึงการเป็นหนี้เนี่ยก่อนที่จะมาบวชเป็นนาคบวชเป็นพระเนี่ยนะครับว่า ใครนะครับที่เป็นเจ้าหนี้นะครับก็ให้มา จะยกโทษให้ยกหนี้ให้อะไรก็ว่ากันไปหรือว่าจะมาทวงหนี้อะไรประมาณนี้นะครับมันจะมีคำสวดอยู่ถ้าเกิดว่าคนที่มีคดีหรือไปฆ่าคนตายอะไรสักอย่างเนี่ยคือมันเยอะแยะมากมายเลยในนั้นนะครับแต่ทีนี้ผมไม่ได้ไปมุ่งเน้นเรื่องพวกนั้นนะครับให้ท่านไปหาข้อมูลเอาละกันนะครับที่ผมมาพูดนี่ก็คือว่าบุญไม่สมบวชนะครับย้อนกลับมาที่นาคในวันนั้นนะครับที่ผมพูดถึงเมื่อข้างต้นนะครับที่อาจารย์ผมไปเจอนะครับพระอุปัชฌาย์อะไรก็ ไปรอที่โบสถ์นะครับไปรอที่โบสถ์เหมือนปกติเลยนะครับ ทีนี้พอเข้าเขตวัดนะครับพอเข้าเขตวัดเริ่มมีอาการนะครับนาคคนนั้นเริ่มมีอาการ คือรู้สึก ไม่ค่อยดีนะครับ รู้สึกไม่ค่อยดีหายใจไม่ค่อยสะดวกนะครับเริ่มบอกญาติแล้วนะครับว่าตัวเองเนี่ยเริ่มหายใจไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ทีนี้เสร็จปุ๊บพอเริ่มเข้ามาในเขต โบสถ์นะครับเขต แล้วก็เดินเวียนนะครับ แล้วรู้สึกแบบหน้ามืดนะครับหน้ามืดอยู่ๆก็เป็นลมนะครับเป็นลมนะครับคือให้ขี่คอนะครับ หน้าคนนั้นนะครับคือว่าขี่คอ ญาติโกโหติกาที่ว่าเป็นคนให้ขี่นะครับ คือเป็นลมแล้วก็ล้มลงนะครับหัวฟาดพื้นนะครับหัวฟาดพื้นแล้วก็ ขบวนที่แห่นะครับก็ต้องหยุดชะงักอยู่พักหนึ่งนะครับเพื่อที่จะปฐมพยาบาลนะครับปฐมพยาบาลเสร็จปุ๊บก็ให้ดมยาดมอะไรเนี่ยนะครับแล้วก็จนฟื้นนะครับแล้วทีนี้ก็เวียน จบไปแล้วรอบหนึ่งนะครับเวียนขณะที่เวียนโบสถ์รอบหนึ่งจริงๆมันต้องเวียน3รอบนะครับก็มีอาการนะครับที่ ทุลักทุเลนะครับ พอเวียนรอบ2นะครับ อยู่ๆนะครับก็ไอออกมาเป็นเลือดนะครับไอออกมาเป็นเลือดเลยนะครับก็คือทั้งๆที่คนปกติอยู่นะครับก่อนหน้านี้ก็ปกติอยู่ก็ไม่ได้มีอาการอะไรว่าจะป่วยหรือเป็นอะไรนะครับแล้วก็ ไอเป็นเลือดนะครับ ไอเป็นเลือดจนต้อง ยุติชั่วคราวนะครับแล้วก็เอา นาคคนนั้นนะครับ ไปส่งโรงพยาบาลนะครับแต่อุปัชฌาย์แล้วก็คนที่มาร่วมงานนะครับก็รู้สึกไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่แล้วนะครับรู้สึกไม่ค่อยดีเพราะว่ามันเป็นงานมงคลอยู่ๆนาคมาเป็นแบบนี้นะครับทุกคนก็ต้องตกใจนะครับแต่เนื่องด้วยที่ญาตินะครับอยากจะให้งานมันเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับก็รอนะครับทุกคนก็ต่างรอเลยนึกภาพออกไหมปกติเราจะเห็นภาพแบบว่าพอเวลาแห่รอบโบสถ์นะครับแล้วก็เข้าโบสถ์แล้วก็บวชนะแล้วก็เป็นพระออกมาเลยใช่ไหมครับแต่ทีเนี้ยคืองานครั้งนี้นะครับก็คือบ่งบอกได้ว่านะครับ มันทำให้คนที่มาร่วมงานนั้นนะครับรู้สึก ไม่ค่อยดีนะครับรู้สึกไม่ค่อยดีกับเหตุการณ์ที่ตัวเองเห็นหลังจากนั้นนะครับไม่นานนะครับ นาคคนนั้นก็ได้กลับมานะครับคือเวียนไป2รอบแล้วนะครับเวียนไป2รอบแล้วเหลือรอบเดียวนะครับเหลือรอบเดียว ทีนี้ พอเวลานาคกลับมานะครับก็ปกตินะปกติเลยนะครับก็เหมือนดูเหมือนจะแข็งแรงแต่พอเวลากลับมาที่วัดนะเข้าเขตวัดเมื่อไหร่นะครับอาการนี่ล่อแร่ล่อแร่ลงนะครับทีนี้เสร็จปุ๊บก็ขึ้นขี่คอเหมือนเดิมนะครับขึ้นขี่คอ ก็ขึ้นไม่ไหวนะครับขึ้นขี่คอไม่ไหวจนต้องพยุงนะครับหิ้วปีกอย่างนี้เลยนะครับ <laughs> หิ้วปีกนาคก็คิดดูนะครับคือท่านผู้ชมเคยเห็นไหมครับในกรณีแบบนี้นะครับคือต้องหิ้วปีกนาคนะครับก็คือว่านาคคืออาการไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับในสมัยนั้นยุคนั้นนะท่านต้องเข้าใจด้วยนะครับ ทีนี้เสร็จ พอเวลาเดินรอบที่3นะครับ เลือดนะครับชำลอกออกมาเลยนะครับเลือดชำลอกออกมานะครับก็ ทรุด ล้มลงนะครับนอนแน่นิ่งนะครับแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับสุดท้ายแล้วนะครับนาคผู้นั้นนะครับก็ได้เสียชีวิตนะครับ ทั้งที่ก่อนหน้านี้นะครับก็เป็นคนแข็งแรงปกตินะครับอยู่ๆก็ มาเสียชีวิตนะครับเวียนโบสถ์รอบที่3นะรอบพัทธเสมานะครับรอบที่3ครบนะครับยังไม่ทันได้ก้าวขาข้ามผ่านธรณีประตูโบสถ์เลยนะครับก็ เสียชีวิตลงนะครับนั่นคือ เหตุการณ์ครั้งนั้นนะครับทำให้ ทุกคนได้รู้ว่านะครับการที่คนเราเนี่ยจะได้มาบวชเป็นพระภิกษุสงฆ์เนี่ยก็คือมันก็ต้องอาศัยบุญนะครับถ้าบุญไม่ถึงนะครับบุญไม่ เพียงพอที่จะได้เป็นพระภิกษุสงฆ์เนี่ยก็ไม่สามารถบวชได้นะครับ ก็เป็นเหตุการณ์ที่ ทำให้ญาติและครอบครัวนั้นสลดใจรวมถึงผู้มาร่วมงานด้วยนะครับก็คนมีเงินในระดับหนึ่งเลยนะคนที่มาบวชนั้นสุดท้ายแล้วก็ เสียชีวิตลง ในงานบวชครั้งนั้นนะครับจากงานบวช ก็กลายเป็นงานศพไปนะครับซึ่งก็ไม่อยาก ทุกคนก็ไม่อยากให้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะครับมาแต่ว่ามันก็เป็นไปแล้วนะครับ นั่นก็คือว่าถือว่าเป็นบทเรียนหรือว่าเป็นสิ่งที่ทำให้คนได้รู้ว่าบาปบุญคุณโทษนั้นมีจริงนะครับแต่ตรงนี้ก็คือมันไม่ได้เกี่ยวกับบาปบุญคุณโทษแต่ว่ามันบ่งบอกได้ว่าการที่เราจะไปทำอะไรก็แล้วแต่นะครับคือ โดยเฉพาะการบวชเนี่ยนะครับก็คือว่าถ้าบุญ ไม่สมบวชหรือว่า บุญเนี่ย หรือวาสนาไม่ได้เป็นพระเนี่ยทำยังไงก็ไม่ได้เป็นนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยก็ต้องมีเหตุอันเป็นนะครับหรือเสียชีวิตไปเหมือนนาคคนนี้ที่ผมยกตัวอย่างเล่ามานะครับ ดุจดังทุกวันนี้ก็จะให้เห็นนะครับก็คือการ สร้างโบสถ์นะครับ สร้างโบสถ์ทุกท่านเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมเวลาสร้างโบสถ์ สร้างกุฏิสร้างศาลา ทำไมคนที่เขามีเงินทำไมเขาสามารถสร้างได้นะครับ โบสถ์เนี่ยจะราคา10ล้าน20ล้านหรือจะกี่ล้านก็แล้วแต่นะครับทำไมคนรวยเขาไม่เป็นเจ้าภาพซะเอง ทำไมคนรวยเขาไม่เป็นเจ้าภาพสร้างโบสถ์ซะเองทำไมคนรวยเขาถึงไม่เป็นเจ้าภาพสร้างศาลาซะเองนะครับคือมันเป็นอย่างนี้ครับ คือทุกคนเนี่ยนะครับอาจจะไม่รู้หรือว่าอาจจะไม่เข้าใจนะครับผมก็ได้มาอธิบายในคลิปคลิปเดียวไปเลยนะครับคลิปนี้แหละนะครับมาพูดให้ฟัง ก็คือว่ามันเป็นอย่างนี้นะครับ อาจารย์ผมนะครับได้บอกเอาไว้นะครับคือว่าบุญใหญ่ขนาดนั้นนะครับก็คือว่าการสร้างโบสถ์นะการสร้างโบสถ์เนี่ยมันเป็นบุญใหญ่นะครับไม่ว่าคุณจะรวยมหาศาลขนาดไหนก็แล้วแต่นะครับคุณไม่สามารถเป็นเจ้าภาพ สร้างได้เพียงคนเดียวนะครับ อาจจะสร้างได้นะครับแต่มีผลกระทบที่จะตามมาภายหลังนะครับเดี๋ยวฟังตรงนี้ก่อนนะครับ คือ ท่านผู้ฟังเคยท่านเก่าๆที่มีอายุเยอะๆนะเคยสังเกตดูไหมครับว่าไม่ว่าจะเป็นพระเจ้าอาวาสนะหรือว่าจะเป็นโยมอะไรก็แล้วแต่ เคยมีคนนะครับเคยมีคนรวยนะคนมีเงินเนี่ยสร้างวัดนะครับ สร้างวัดคือเบ็ดเสร็จที่ผมคนเดียวอย่างผมแล้วกันผมมีเงินเนี่ยผมสร้างวัดทั้งวัดเลยนะครับสร้างโบสถ์ทั้งหลังเอายกตัวอย่างเป็นโบสถ์แล้วกันนะครับทั้งหลังเนี่ยผมสร้างคนเดียวงบผมคนเดียวผมไปจ้างช่างมาอะไรมา ทีนี้พอสร้างเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับ คนที่เป็นเจ้าภาพนะครับมักจะมีอันเป็นไปนะครับส่วนมากแล้วจะตายนะครับตายเพื่อฉลองโบสถ์ ถ้าเป็นเจ้าภาพสร้างเมรุก็ตายเพื่อฉลองเมรุนะครับ ถ้าเป็นเจ้าภาพสร้างศาลานะครับตายเพื่อฉลองศาลานะครับเคยได้ยินไหมครับท่านผู้ติดตามของผมคนอายุเยอะๆหน่อยนะครับตามบ้านนอกนะครับเคยได้ยินผ่านหูผ่านตาบ้างไหมเรื่องแบบนี้คือที่มันเป็นแบบนั้นก็เพราะว่าบุญมันทับครับอาจารย์ผมบอกว่ามันเป็นบุญใหญ่นะครับบุญมันทับอำนาจบารมีของเราไม่มีเพียงพอที่จะไป สร้างอะไรได้ใหญ่โตขนาดนั้นนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ย มันก็แปลว่าสร้างไม่ได้เลยสิไม่ได้แปลว่าจะสร้างไม่ได้เลยนะครับคือเขาก็เลยใช้ใน การทำแบบนี้ก็คือว่ามีซองนะครับ เห็นไหมซองผ้าป่าซองกฐินคือ ชำแหละแบ่ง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 กันไปให้มีส่วนร่วมเยอะๆนะครับแบ่งบุญกันไปนะครับ คืออย่าให้บุญใหญ่นั้น มากองอยู่ที่คนเดียวอันนี้คือคำครูบาอาจารย์ของผมสอนนะครับคืออย่ามาต่อว่าผมนะเอาตามที่ครูบาอาจารย์ผมว่านะครับ แต่ผมก็เคยเห็นนะครับขนาดอาจารย์ของผมนะครับอาจารย์ของผมเนี่ยก็คือว่าไม่รู้แหละคือท่านจะเสียชีวิตหรือมรณภาพด้วยเนื่องด้วยอะไรก็แล้วแต่นะครับหลังจากที่ บางคนนี่สร้างวัดเสร็จนะครับก็มรณภาพเลยก็มีนะพระนะมรณภาพเลยนะครับถ้ามองด้วยความเป็นคนเนี่ยก็จะมองว่าเอ้ยมันไม่เกี่ยวกันหรอกเพราะว่าท่านน่ะหัวใจวายตายเอ้ยมันไม่เกี่ยวกันหรอกท่านเนี่ยเสียชีวิตเพราะท่านน่ะแก่ชราภาพแล้วเฮ้ยมันไม่เกี่ยวกันหรอกเพราะว่าท่านน่ะเป็นโรคตายนั่นคือเหตุอันเป็นที่คนเราจะเข้าใจว่า พระรูปนั้นเขาตายไม่ได้เกี่ยวกับการสร้างโบสถ์สร้างวิหารคนเราจะเข้าใจอย่างนั้นแต่ถ้ามองในแบบพระมองในแบบ พระพุทธศาสนาหรือว่าโลกความเป็นความตายเนี่ยนะครับเขาก็จะมองกันแบบนั้นอย่างที่ผมพูดมาก็คือบุญใหญ่เกินไปนะครับก็คือว่าคุณไม่สามารถที่จะมาสร้างอะไร เพียงลำพังคนเดียวโดยที่ไม่ จำแนกออกไปจำแนกก็คือว่าให้รับบริจาคนะครับรับบริจาคแบ่ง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 กันไปบุญมันจะได้กระจายกระจายกระจายกันออกไปนะครับไม่ใช่ว่ามารับอยู่คนคนเดียวนะครับอำนาจบารมีของคุณมันไม่มีเพียงพอที่จะไปสร้างของแบบนั้นเพราะว่ามันเป็นบุญใหญ่บุญมันทับอาจารย์ผมว่าอย่างนี้นะครับ วิธีการแก้ก็คือ ให้บริจาคนะครับบริจาคร่วมด้วยช่วยกันนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยเราก็จะมาเห็นว่ามีการผลิตซองผ้าป่าขึ้นมานะผลิตซองผ้าป่าขึ้นมาว่าใครมีจิตศรัทธาร่วมทำบุญสร้างศาลาการประเรียนใครมีจิตศรัทธาเป็นเจ้าภาพร่วมสร้างพระอุโบสถนะครับก็จะมีกรรมการประธานอะไรก็ว่ากันไปในซองนะในใจซองนะเขาจะมีอยู่นะครับคือสรุปแล้วเนี่ยนะครับพอถึงวันนั้นนะครับเขาก็รวบซองมารวบรวมซองผ้าป่าหรือว่าซองกฐินอะไรก็แล้วแต่นะรวมมาเพื่อที่จะเอาเงินในซองนั้นนะครับมาสมทบทุนในการสร้าง โบสถ์ศาลา วิหารหรือว่าเจดีย์แล้วก็อะไรอ่ะ ไอ ศาลาเมนหรือว่า เมนเผาศพนั่นเองนะครับ <coughs> นั่นก็ ที่ผมแวะออกไปก็คือว่าบุญมันใหญ่เกินไปนะครับก็คือว่าให้เป็นการแบ่งบุญกันออกไปนะครับทุกท่านนะครับอาจจะเคยได้ยินมาบ้างแล้วนะครับหรืออาจจะไม่เคยได้ยินเลยก็ถือว่ามาได้ยินในคลิปของผมแล้วกันนะครับย้อนกลับไป บุญไม่สมบวชนะครับอีกหนึ่งเรื่องที่ผมพูดไว้เมื่อข้างต้นว่ามันมีอยู่2เหตุการณ์นะครับไอเหตุการณ์แรกคือจบไปแล้วนะครับ แล้วก็ผมเพิ่มเติมให้เรื่องเกี่ยวกับการสร้างวัดสร้างวาแล้วก็บุญใหญ่มันทับเกินไปนะครับเขาใช้การ แบ่งบุญนะครับแบ่งบุญก็คือว่าเฉลี่ยเงินกันนะครับเพื่อที่จะนะครับกระจายบุญออกไปนะครับไม่ให้ทับอยู่บุคคลใดบุคคลหนึ่งนะครับหวังว่าทุกท่านคงเข้าใจนะครับในคลิปนี้ที่ผมมาพูดถึงทีนี้นะครับย้อนกลับไปนะครับย้อนกลับไปเรื่อง บุญไม่สมบวชนะครับ มันมีอยู่เหตุการณ์หนึ่งนะครับก็ เหมือนกันเลยนะครับการจัดงานในการบวชเนี่ยก็คือกรรมวิธีเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับไม่มีอะไรผิดเพี้ยนเลยนะครับ พอทีนี้นะครับพอถึงวันที่ จะแห่นาค เคสนี้นะครับยังไม่ได้เหยียบธรณีสงฆ์เลยนะครับเคสนี้ แห่เนี่ยจากทางจากบ้านตัวเองเนี่ยเพื่อที่จะไปวัดนึกออกไหมครับมันเป็นถนน สมัยก่อนเป็นถนนดินแดงอยู่เลยนะครับเป็นถนน ทีนี้ ผมก็จำไม่ได้ว่ามันเป็นเวลาเท่าไหร่นะครับ ที่เขาแห่นาคไปเนี่ยเพราะว่าแต่ละที่นี่ก็จะ การบวชเนี่ย หรือว่าการไปบวชเนี่ยหรือว่าการแห่นาคเนี่ยก็จะไม่เหมือนกันบางคนก็บวชบ่ายก็ขึ้นอยู่กับฤกษ์ยามงามดีถูกต้องไหมครับ ก็ขึ้นอยู่กับฤกษ์ยามงามดีว่าจะบวชบ่ายบวชเช้าบางคนก็บวชแต่เช้าเลยก็มีบางคนก็บวชประมาณ9 โมง 10 โมงหรือ8 โมงแล้วก็บวชเสร็จก็ฉันเพลเลยก็มีนะครับก็แตกต่างกันออกไปแต่เคสนี้ที่ผมมาพูดถึงก็คือว่า เขาแห่นาคไปนะครับก็แห่นาคไปแห่ขบวนไปนะครับ อยู่ๆนะครับ ไม่รู้ฝูงควายมาจากไหนนะครับ วิ่งผ่าเข้ามาในกลางงานเลยนะครับวิ่งผ่าเข้ามาในกลางงานนะครับทีเนี้ยคนก็วิ่งหนีนะครับวิ่งหนีไปไอ้ควายนะที่มันวิ่งจะมาผ่างานเนี่ยเป็นฝูงเลยไม่รู้มันมาจากไหนนะครับ ไล่เนี่ยก็ไม่ยอมไปจังหวะนั้นนะครับเป็นใครใครก็วิ่งหนีนะครับข้าวของเครื่องใช้ไม่ว่าจะเป็นเครื่องบวชอะไรต่างๆนะครับกระจัดกระจายไปหมดนะครับแล้วก็นาคนะครับ ทุกคนนะครับไม่ได้รับบาดเจ็บนะครับแปลกนะครับคือคน ปกติวิ่งหนีทันนะครับเขาวิ่งหนีทันหมดเลยนะครับและปกติมันก็จะต้องได้รับบาดเจ็บบ้างใช่ไหมมากก็น้อยใช่ไหมคือวิ่งหนีนะครับ แต่ทุกคนไม่มีผู้ใดได้รับบาดเจ็บนะครับแต่นาคนะครับ ไม่รู้ไปพลาดอีท่าไหนนะครับควายนะครับขวิดเอานะครับ ไส้ทะลักเลยนะครับ ก็ได้เสียชีวิตนะครับ ในงานบวชของตัวเองนะครับในขณะที่ กำลังแห่ จากบ้านเพื่อที่จะเข้าวัดไปบวชนะครับสุดท้ายแล้วนะครับก็เสียชีวิตนะครับไส้ทะลักออกมาเลยนะครับ ชุดขาวๆนี่คือเลือดเนี่ย เต็มไปหมดเลยนะครับแดงทั้งชุดเลยนะครับนั่นก็เป็นสิ่งที่หดหู่ใจนะครับกับญาติพี่น้องแล้วก็เหตุการณ์ในครั้งนั้นที่ ทุกๆคนนะมาเห็นเหตุการณ์นะครับ และควายฝูงนั้นหลังจากที่งานเสร็จนะครับก็ไม่รู้ว่า หายไปไหนนะครับควายทั้งฝูงนะครับไม่รู้มาจากไหนแล้วก็ไม่รู้ว่าเป็นของของใครแล้วก็ไปตามหาก็ไม่เจอก็ไม่มีอีกมันก็เป็นเรื่องแปลกอีกเหมือนกันก็คือว่า คนก็เลยมาเข้าใจว่านะครับ ไม่ว่าจะท่านผู้ชมหรือว่าใครก็แล้วแต่นะครับ จะเข้าใจยังไงก็ตามนะครับแต่ถ้าพูดถึงตามหลักพระพุทธศาสนาก็คือบุญของผู้นั้นนะครับไม่สมบวชนะครับ ไม่สมบวชหรือว่าบุญไม่มีบุญบวชนะครับการเสี่ยงทายนะครับการเสี่ยงทายว่าคนคนนี้จะมีบุญบวชหรือเปล่าจะเหมาะแก่การเป็นพระภิกษุหรือไม่นะปัจจุบันมีนะครับผมไม่แน่ใจว่าอยู่จังหวัดอะไรของภาคอีสานที่ว่าเอานาคขึ้นไปบนแคร่ใช่ไหมแล้วก็เขย่าเขย่าเขย่าเขามีความเชื่อกันนะครับว่าถ้าเกิดว่านาคคนใดไม่มี บุญได้บวชนะครับเขาก็จะตกลงมาจากแคร่นะครับ นั่นคือเป็นกุศโลบายหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจแต่เค้าโครงนะครับมันมีอยู่จริงนะครับว่าใครเนี่ยนะครับบุญนะไม่ บุญไม่ได้บวชเนี่ยมันมีจริงนะครับก็คืออย่างที่ผมได้เล่ามาทั้งสองเหตุการณ์นะครับนั่นคือประสบการณ์ที่ครูบาอาจารย์ของผมไปเจอมานะครับไปเจอมาแล้วก็มาเล่าสู่กันฟังแล้วก็ครูบาอาจารย์ของผมเนี่ยหลังจากที่กลับมาจากภาคอีสานเนี่ยนะครับ ก็มาเทศสอนคนภาคกลางสอนคนภาคเหนือนะครับเวลาท่านไป ธุดงค์หรือว่าท่านจาริกไปในที่ต่างๆเนี่ยท่านก็มาเทศให้กับ ญาติโยมฟังนะครับเนี่ยเรื่องเดียวกันที่ผมมาพูดให้ท่านผู้ฟังของผมเนี่ยนะได้รู้ได้ยินได้ฟังเนี่ยนะครับเรื่องเดียวกันเลยนะครับว่าเหตุการณ์ในงานบวชมันเป็นแบบนั้นแบบนี้นะครับ ครับทั้งหมดทั้งมวลที่ผมได้เล่ามานะครับก็นับว่าเป็นประสบการณ์อีกประสบการณ์หนึ่งแล้วก็เป็นความรู้หนึ่งนะครับที่ท่านผู้ฟังหลายคนอาจจะไม่เคยรู้หรือว่าไม่เคยได้ยินมาก่อนนะครับผมก็ได้มาเล่าให้ท่านฟังนะครับเพื่อที่จะให้เรื่องนี้นะครับไม่ตายไปตามตัวผมนะครับไม่ตายหรือห่างหายนะครับไปจากโลก นี้นะครับเพื่อว่าผมเนี่ยนะครับ ได้นำเรื่องนี้มาเล่าสู่ให้ท่านผู้ฟังได้ฟังหรือว่าผู้ติดตามของผมเนี่ยนะครับเล่าไว้นะครับอยู่ในช่อง YouTube ของผมนะครับช่องท่านหมื่นอโยธยานะครับผิดถูกประการอย่างไรผิดพลาดประการอย่างไรผมก็ขออภัยด้วยเพราะว่าเรื่องนี้มันนานมากแล้วผมก็อาจจะจำผิดจำถูกแต่ว่าเขาโครงนะครับคือบุญไม่มีบวชหรือว่าบุญไม่สมบวชเนี่ยมีอยู่จริงนะครับไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะครับอย่าไปล้อเล่นกับบาปเวรนะครับเพราะว่าบาปเวรเนี่ยถึงแม้ว่าจะมองด้วยตาเปล่าไม่เห็นนะครับแต่ว่ามันจะมีเหตุอันเป็นนะครับหรือว่าจะมีเรื่องมีราวอะไรแปลกๆที่เกี่ยวกับบาปกรรมนะครับให้เราเห็นมาอยู่ทุกยุคทุกสมัยรวมถึงปัจจุบันนี้นะครับขอขอบคุณมากทุกการติดตามทุกการรับชมเจอกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับ